มาเช็คดวงชาวมังกรนะคะในไตรมาสแรกของปี 2567 กันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ จากช่องแม่หมอเอมี่นะคะ หมอเอมี่ไพ่ยิปซีเปิดดวงนั่นเองค่ะ ราศีแรกนะคะ ได้แก่ชาวมังกรนะคะ มาดูกันนะ ไตรมาสแรกของปีหน้านะคะ ก็คือมกรากุมภาแล้วก็มีนานะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนชาวมังกรทุกท่านนะคะ ขอ 10 ใบนะคะ ว่าคุณจะได้เจอเรื่องราวอะไรนะคะ แล้วก็จะมีข่าวอะไรบ้าง หรือมีสิ่งใดนะคะ ที่คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ ว้าว เริ่มต้นได้ดีเลยนะคะ ชาวมังกรนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ ใบที่2 4ดาบนะคะ ขอเปิด 10 ใบแล้วกัน King of Wands นะคะ 4ถ้วย The Moon เอ๊ใบแรกดีมาก ใบถัดไป slow slow นะคะ King of Cup 4ไม้เท้า 6ไม้เท้า 4เหรียญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูใต้สำรับกันเนาะ ใต้สำรับเป็น The Fool วางตรงไหนดีอ่ะ วางตรงไหน The Fool The Fool โอเค วางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะมันจะตกขอบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไตรมาสแรกนะคะ ปีหน้าของชาวมังกรนะคะ มองว่าต้นปีมานะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ ได้อะไรที่กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ ได้พลังงานดีๆจาก The Sun นะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่คุณจะรู้สึกแฮปปี้แค่แวบหนึ่งนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะ น้อยนะคะ เศร้าใจเสียใจเยอะพอสมควรนะ ในไตรมาสแรกนะคะ มองว่าความผิดพลาดนะคะ ส่วนใหญ่มาจากในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของงานนะคะ มีโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่คุณแบบทำแล้วนะคะ ผลลัพธ์มันไม่ได้อย่างใจ ทำให้คุณเครียดกังวลนะคะ บางคนนะคะถึงขั้น ล้มป่วยนอนนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพได้ แล้วก็ในเรื่องของงานนะคะ อย่านิ่งนอนใจให้มากไปนะคะ อยากให้คุณขยันแล้วก็อยากให้คุณ active ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ลงไปในเรื่องของงานมากขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ มันจะทำให้โปรเจกต์ของคุณผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ละเอียดรอบคอบอีกนิดนะคะ ใส่ใจตั้งใจจริงจังกับการงานมากอีกหน่อยนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ ถ้าคุณตั้งใจจริงจังกับงานนะคะ พอเรื่องงานผ่านไปนะคะ มองว่าทุกอย่างมันจะแฮปปี้นะคะ พองานผ่านฉลุยเงินก็ได้มานะคะ ความสุขต่างๆก็เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเองนะคะ ก็มีความสุขยิ้มได้นะคะ การเงินก็เหลือเก็บนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีเงินท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้น เน้นหลักๆเลยนะคะ ก็คือโฟกัสเรื่องงานทำมันให้ดี ตั้งใจให้เต็มที่แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกในปี 67 นะคะ เรื่องความรัก ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่สำหรับคนมีครอบครัวนะคะ ยังเข้าอกเข้าใจกันได้ดีนะคะ แล้วก็ยัง happy ลันลานะคะไม่ได้มีปัญหาสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนโสดล่ะคะคนโสดไตรมาสแรกปีหน้า มองว่าก็ยังโสดต่อไปนะคะยังคงเป็น The Fool อยู่นะคะยังกินอิ่มนอนอุ่นไปไหนมาไหนคนเดียวสไตล์หญิงลีเนาะผู้หญิงลันลานะคะยังลันลาได้ต่อนะคะสำหรับคนโสดค่ะใครอยากเช็คดวงนะคะสามารถทักจองคิวกันเข้ามาได้เลยค่ะ